สวัสดีครับทุกท่าน
อ่ะคุณอาโปคะกลับมาอีกครั้งกับผลงานการแสดง
ครับ ครับ
หายหน้าไปกี่ปีเอ่ย
เอ่อสองปีมั้งครับสองปีนิดๆครับ
เออเอออย่างอย่างตอนนั้นเราตัดสินใจยังไงแบบเออไม่รับงานละครแล้วหรือยังไง
ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็แค่รู้สึกว่าอืมเราอยากทำอย่างอื่นมากกว่า
อืมอืม
อืม
ครับก็ก็แค่เปลี่ยน direction เลย
ก็คืออยากพักเงี้ยเหรอครับโบ
เออ
มาไม่ไม่ได้อยากพักครับ แต่แค่รู้สึกว่าเออเรามีณณเวลานั้นคือมันประมาณยี่สิบสี่เออยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ประมาณเนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอ่าอีก
อืม
อีกห้าปีเราสามสิบแล้วอ่ะเรา
อ่า
อืม
เลยรู้สึกว่าถ้าเราเล่นละครต่อไปเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้ทำอย่างอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกเสียดายเวลามากเลย แล้วก็รู้สึกเอ่อเริ่มตัดสินใจตั้งแต่ตอน
อืม เออแล้วที่ผ่านมาไปทำอะไรมาบ้างสองปี
ออกไปหา passion
เออจริงๆโบได้ไป
passion ใหม่
พยายามจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแต่ว่าณเวลานั้นน่ะเอ่อมันมีสถานการณ์โควิดเข้ามา
อืม อืม
ๆอืม
โบเอ่อ ทุกอย่างมันเปลี่ยนมันเป็นการเรียนออนไลน์หรือแม้แต่สังคมที่เอ่อเขาใกล้ชิดกันค่อนข้างมากเงี้ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจกลับมาครับ
อืมแล้วแล้วการเรียนตรงนั้นมันจบเสร็จสิ้นหรืออะไรไหม
ยังเลยจริงๆยังยังแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะ
อืมอืม
ก็คือตอนแรกวางแผนจะบินแล้วอย่างนี้เหรอครับโบ
ไปแล้ว
บินบินไปแล้ว
เอาบินไปแล้วอ๋อ
บินไปแล้วใช่ครับ
เออ
บินไปแล้ว
แต่แต่กลับ
เออ
ก็ต้องกลับมา
มาก็พลิกเป็นสายวายไปเลยซีรีส์วายไปเลย
เอ่อครับ คือรู้สึกว่า ด้วยด้วยบทด้วยด้วยทีมงานเนี้ยคือเราได้คุยกันก่อนแล้วแบบเราชอบ attitude เขาที่ direction เขาคือแบบทุกคนเลือกที่จะแบบตั้งใจทำงาน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดก่อน
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเมื่อคนตั้งใจอ่ะ เราอยากจะร่วมงานด้วย
อืม
อะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเอ่อวิธีการเล่าเรื่องหรือว่าการแสดงในแบบอื่นๆที่เราอยากจะลองอยู่แล้วด้วย
อืมอืมจริงๆมันมันมันกระทบไหมการที่เราตัดสินใจรับซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ย
กระทบกับเรื่องอะไรครับ
เพราะก่อนหน้านี้เราก็เคยมีข่าวว่าแบบลือหึง
เออ
ว่า
อาโปเป็นเกย์
เออ
เขาเคยลือหึงแล้ว
ตรงมาก
มันเคยลือหึงมาก่อนหน้านี้มันยิ่งกระทบไหมคุณ
อืมอืมอืม เออเอาจริงไหมเรื่องนั้นไม่เคยอยู่ในหัวเลย
เออ
เพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าอ่าคนที่เป็นเพศที่สามเนี่ย
อืม
หรือเป็นอะไรก็ตาม แอลจี
อืม
บี ที คิว เนี่ยเขาแตกต่างเรารู้สึกว่า
อืมอืม
มัน มันเป็นเพียงความชอบอะมันเหมือนกับการที่คุณชอบกินผัดกะเพราสมมติ
อืม อืม
แต่คนอื่นก็ไม่ได้ชอบกินผัดกะเพราที่รสเดียวกับคุณ
อืม อืม
นั่นหมายความว่าทุกวันนี้บวกกับการที่โลกเปิดกว้างแล้วอืมดังนั้น
อืม
เป็นอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็นที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขที่สุด
อืมอืม อืม
ครับ
อืมแสดงว่าก็ไม่ได้ซีเรียสคนจะมองอะไรยังไงถ้าหลังจากนี้ภาพมันออกมาอีกอะไรเงี้ย
เอ่อเพราะว่าคนที่ควรทำให้มีความสุขมากที่สุดคือตัวเรานะ
อืมอืม
ไม่ใช่คนอื่น
อืมอืม
ครับ
อ่ะแล้วหลังจากนี้ยังไงคะเราต้องเริ่มกลับมาเรียนการแสดงใหม่เลยไหมเพราะว่าหายไปนาน
เอ่อตอนนี้ก็ กลับมาเรียนการแสดงอีกครั้งครับผมแล้วก็เอ่อ
อืม
กลับมา ในที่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 เราเคยอยู่คือแบบในเบื้องหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็แรกๆก็รู้สึกตื่นเต้นพอไปสักพักก็รู้สึกว่าเออเราเริ่มปรับตัวได้แล้ว
เออ เออ อืม
เราเริ่มรู้สึกว่าอ่าเราสบายตัวมากขึ้นคือหมายความว่าอยากทำอะไรก็ได้ทำมากขึ้นเพราะด้วยความที่โลกเปิดกว้างอ่าสื่ออินเทอร์เน็ตสื่อทุกอย่างเปิดกว้างมาก
อืม เออ ค่ะ
ไม่ได้จำกัดแค่ว่าแบบหนึ่งหรือสองหรือสามเลย
อืมอืมจริงหลายคนก็มองว่าเหมือนเราเป็นแบบพี่ใหญ่สุดในกองเพราะประสบการณ์มากสุดอะไรเงี้ยอืมเราต้องแบบมีคอยให้คำแนะนำใครอะไรไงไหม
ครับ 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 เอ่อก็มีบ้างครับมีบ้างเพราะด้วยความที่งานมันเป็นทีมทีมเวิร์กดังนั้นคือทุกคนดังเอ่อจจำเป็นต้องมี
อืมอืม
direction ที่ตรงกันคือการตั้งใจทำงาน
อืม
แล้วก็ความที่ไม่มีอีโก้ต่อกัน
อืม
ดังเอ่อทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีที่แบบรับฟังแล้วปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ดูเรากลับมาครั้งนี้ดูเราสดใสดู
อืม
happy กว่าเดิมนะครับโบ
เอ่อก็ก็รู้สึกว่า เราเป็นตัวเองมากขึ้นคือหมายความว่าเราไม่ได้ จะต้องทำแบบนี้เพราะว่า
อืม
ควรจะเป็นแบบนี้หรือควรจะเป็นแบบนั้นเพราะโปรู้สึกว่าชีวิตเราเราเราควรจะเลือก
อืม อืม
อืม
ทำมันด้วยตัวเอง
อืมอืม
ครับ
อย่างตอนนี้เองเราก็ยังคงเป็นอิสระยังไม่ได้
เอ่อตอนนี้เพิ่งเซ็นสัญญาไปกับฟรีมาเนีย
อ๋อเซ็นกับพรีมาเนีย
ครับ
อืม
ครับ
เลย
เซ็นกับค่ายไปเลย
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่เซ็นกับค่าย
อืม อะไรอย่างกับสัญญาเก่ากับกับทางผู้จัดการเองเนี่ยก็คนละครึ่ง
ก็ยังอยู่ครับ ก็ยังอยู่ใช่ก็ยังอยู่ครับใช่
อืมอืมคือไม่ได้แบบว่า ออกมาเลยอะไรขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่ คือด้วยความที่เราสนิทกันมากอยู่แล้วเราเรามองกันเป็นพี่น้อง
อืมอืม อืม
มากมากกว่า partner ร่วมงานครับ
อืม อืม
อย่างโปรมาสายวายอย่างเงี้ยก็คือจะหลังจากนี้คือจะเอาดีทางด้านสายวายเลยไหมฮะ
เออก็ต้องรอดูไปว่า feedback จะเป็นยังไง
อืม
แต่สุดท้ายแล้วคือโปมองมันในเรื่องของการแสดงมากกว่า โปมองในเรื่องของเอ่อการทำงานที่มันเปลี่ยนไปที่มันสบายขึ้นที่เอ่อดูใกล้ตัวเรามากขึ้น
อืม
วิธีการพูดหรือสิ่งต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ถ้าสมมติเวนี้มันเปรี้ยงป้างขึ้นมาก็คือ คน request ก็ไม่ติดใช่ไหม
ก็ ก็ไม่ได้ติดอะไรครับ
อืม
อืม
เอ่อก็แต่ว่าแต่ว่าอาจจะต้องดูด้วยตัวเนื้อบทอีกทีหนึ่งเพราะว่าที่ตั้งใจมารับเรื่องนี้เพราะว่าด้วยความที่เป็นแอคชั่น
อ่า อืม
อืม
อ่าแล้วก็ไม่ได้มีแบบ เขาเรียกว่าเคะกับเมะอะนะ
เออเออ
ครับ
อืม
เออเออ
เพราะว่าเขามองว่าเอ่อทุกตัวมีเหตุผลของการกระทำ
อืม
คือเหตุผลคืออะไรเนี่ยต้องไปดูในเรื่องว่าทำไมถึงจากที่ชอบผู้หญิงอยู่เนี่ยกลายมาเป็นชอบผู้ชาย
อื
อืม
ดังนั้นคือมันมีเหตุเหตุผลที่น่าสนใจเลยครับก็เลยรับเล่น
ม
อืม
อืมอ่ะ
เตรียมตัวรับมือหรือยังกับการในหลังจากนี้เราจะมีฐานแฟนคลับในเรื่องของ
เออ ดอมดอมดอม
เอ่อพวกวายเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
เอ่อก็ปล่อยให้เป็นไปครับ
เออ
อืมอืม
ก็ก็ ตอนนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออแต่ด้อมเราก็ค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะฮะ
เออ
รุนแรงเหรอครับ
การการแสดงออกระหว่างเรากับเขากับคุณคุณหมาย
อ๋อเหรอครับ อ๋อครับผมครับ
เออ
ครับผม
<laughs> ก็บ้านป่าเมืองเถื่อนสมชื่อ
ครับอ๋อใช่ใช่ใช่คือพวกเราเอ่อค่อนข้างมีความ มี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 ความเป็นผู้ชายค่อนข้างสูง
อืมอืม
อืม
ครับดังนั้นคือมันเวลาคุยกันหรืออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันกลับกลายว่าเอ้าเขาดันชอบ
เออ
อะไรเงี้ยครับครับ
การ service แฟนคลับก็จะเป็นแบบสไตล์เราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผม
เออ โอเคค่ะขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โป๊ก็มีนะมันนี่ค่ะ
คือเอาจริงอีต้นมึงดูถ้าไม่จับคือไม่ได้แล้วเข้าไปเลย
ไม่เขาก็บอกแล้วเมื่อกี้ว่าเขาจะเอาเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยว
ไม่ได้ออกมาแล้ว
หรอ
มึงใคร
ตัวพี่ด้วยครับผมหนึ่งสองสาม
พอแล้วใช่ไหมงั้นเอาก็ออกไปแล้วปอปอ
อีกรูปนึงครับ
อาโปหล่อมากหนึ่งสองสาม
ดูเสียงคือ
ทำไมอ่ะ
เสียงจริงใจมากเลย
ดูไม่จริงหรอ
จริงจริง ต่อเลยนะไหนพี่แนนไปไหนวะ
กล้องนี้หน่อยครับ
เสร็จแล้ว
อาโปขอภาพนิ่งหน่อยค่ะแป๊บนึงนะหนึ่งแป๊บนึงนะแนวนอน
ต่อเลยนะ ต่อเลยนะ พี่แจนหลังจากนี้จะสามารถดึงใครออกมาสัมภาษณ์ได้เลยเหรอ
อยู่ข้างหลังเดินไปเลย
ไปดึงเองได้เลยเหรอ
พี่น้องอยู่ตรงนั้น ไปบอกพี่น้องเลยใช่ ตรงนี้มันร้อนแล้วอ่ะ